ทดสอบครับ ทดสอบเสียงครับ แล้วก็อันนี้เป็นการอัดตัวเอง ทดสอบไปในตัวด้วยนะครับ เป็นหน้าชัดหลังก็ชัดนะครับ โอเค อ่า ทดสอบครับ อันนี้เป็นลักษณะของหน้าชัดหลังเบลอนะครับ หน้าชัดหลังเบลอ กลับไปเป็นหน้าชัดหลังชัดเหมือนเดิม อันนี้คือหน้าชัดหลังชัดนะครับ อันนี้เป็นโหมด Product Showcase นะเนี่ย มือจะชัด หน้าจะชัด นิ้วจะชัด หน้าจะชัด นิ้วจะชัด หน้าจะชัด อย่างนี้นะฮะ โอเค แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ถ่าย อันนี้คือเราหยุดถ่ายแล้วนะครับ ทดสอบนะฮะ นิ้วไม่ชัด แต่ว่าหน้าชัดอยู่ เห็นไหม มันไม่ทำงานนะ มันไม่ทำงาน แล้วก็การจับโฟกัสเนี่ย คือไอ้โหมด Product Showcase หน้าชัดหลังเบลอเนี่ย เอ่อ Product ชัดหน้าเบลออะไรเงี้ย มันไม่ทำงานนะครับ มันทำงานเป็นแบบเหมือนปกติคือโฟกัส ถ้าถ้ายังเห็นลูกตาอยู่ก็โฟกัสที่หน้าอย่างเงี้ยนะครับ ปิดปิดหน้าไป เอ่อ แล้วก็เพราะนั้นโหมด Showcase ใช้ไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้กดอัดวิดีโอนะ แต่ถ้าเราไม่อัดวิดีโอเนี่ย มันก็ยังที่จะทำไลฟ์ได้ แต่สังเกตแล้วภาพจะไม่ชัด หน้าจะไม่เนียน มันเหมือนว่ามันไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ของตัววิดีโอเพิ่มขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็อัดในช่วงที่มีแสงสว่างดี แต่ว่าใช้ green screen อยู่ข้างหลังนะ ก็เดี๋ยวทดลองดู ก็ต้องต้องลองฟังเสียงด้วยนะครับ อ๋อลืมเสียบไมค์นะ เสียบไมค์ก่อน โอเค อันนี้เสียบไมค์แล้วนะฮะ ลองทดสอบเสียงไมค์ด้วยนะครับ อันนี้คือในกรณีที่ไม่ได้กดตั้งอัดเสียงไว้ เอ่อ ไม่ได้กดถ่ายวิดีโอไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองกดถ่ายวิดีโอปุ๊บ เนี่ยพอพอกดถ่ายวิดีโอออกมาปุ๊บเนี่ย น่าจะเนียนขึ้น ก็คือมันใช้ความสามารถของกล้องนะครับ แล้วก็โฟกัสจะมาจิกอยู่ที่หน้า แล้วตอนนี้เราเปิดโหมด Product Showcase ถ้าเอาของไปวางไว้ข้างหน้าฟึบนะครับ มันจะไปโฟกัสที่ของหน้าก็จะเบลออย่างเงี้ย เห็นไหมโฟกัสของหน้าเบลอ ซึ่งเร็วมาก แต่ว่าต้องต้องแบบต้องถ่ายไปด้วยนะ ถ่ายไปด้วยทำไปด้วยนะครับ เพราะนั้นต้องกดถ่ายไปด้วยอ่ะถึงจะ work นะไม่งั้นดูแล้วไม่ไม่ work เนี่ย ถ้าเรากดหยุดถ่าย มันก็ยังอัดได้เพราะว่ามันตอนนี้ใช้แอปที่ชื่อว่า Live View แต่เนี่ยหน้ายังชัดอยู่เลยเห็นไหมฮะ Product ไม่ชัด นะครับ แล้วก็ภาพก็ ไม่ค่อยชัดนะเอาจริงๆแล้ว